ไปนิดนึงพี่จัดการให้ลูกโอเคเดินเลยลูก
อ่า เดี๋ยวพี่ยกให้ครับพี่ยกกระโปรงให้
วันนี้พวกเราพร้อมที่จะ support ทุกท่านให้พร้อมที่จะสวยงามกันเลยทีเดียวยังไงยังไงชีเสิร์ฟลมแล้วลมมาแล้ว
ลงมาแล้วชีเซอร์
ระวังลูกระวังลูกโอเคอันนี้คือชุดที่พี่อยากใส่เองอันนี้อาจจะต้องดูแลดีๆนิดนึง
อ่า
โอเค
เดี๋ยว
ยังไงยังไงยังไงตอนนี้ก็ผลคะแนนทั้ง3คนสุดท้ายก็มาอยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้วเอาชีมีซาวชีมีซาวมาชีทำการบ้าน
เอ้ย ชิมิซาวา
ชีทำการบ้านมาหนา
ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาตื่นเต้นของพวกเราแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลนะครับชนะเลิศนะครับในช่วงสุดท้าย Crowning Moment นั่นเอง
เราจะประกาศลำดับรองชนะเลิศลำดับที่2และรองชนะเลิศลำดับที่1และรางวัลชนะเลิศนั่นเองครับ
เราประกาศนี้นะฮะเราจะเริ่มจากรางวัลชนะเลิศอันดับที่2นะครับแล้วก็จับมือนะครับแล้วก็รางวัลชนะเลิศ
นั่นเองครับพี่บัสถูกต้องไม่อย่างยิ่งกันเลยทีเดียวตื่นเต้นตื่นใจกันเลยทีเดียวไม่ไหวไม่ไหว
ลำดับถัดไปนะครับ รางวัลชนะเลิศลำดับที่2นะครับ
ได้แก่
ได้แก่ ทีม แก๊งนางฟ้า ขอเสียงปรบมือด้วยนะครัับ
ขอเสียงมือด้วยคร บขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าครับเดี๋ยว
แล้วเราถัดไปเขาขอเชิญคณะกรรมการขึ้นมอบรางวัลนะครับขอเชิญ คุณนพรัตน์ทวายตาคำขึ้นมอบรางวัลให้ทีมแก๊งนางฟ้าด้วยครับขอเชิญครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับต้องบอกว่าชุดนี้น้องได้แรงบันดาลใจมาจาก ผู้ป่วย HIV นะครับ
ใช่แล้วครับ ต้องบอกเลยว่าทาง ทีมงาน Seed Thailand หรือว่าเยาวชน Seed Thailand ของเรานะครับที่เป็นมูลนิธิสถาบันพระปกเกล้าเพื่อนักศึกษานั่นเองครับเพราะว่าเรามีทุนการศึกษาให้กับเยาวชน Seed Thailand แล้วก็เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการของเราในวันนี้ด้วยนั่นเองครับพี่บาส
ครับผม
น้องๆที่ได้รางวัลก็แน่นอนว่าได้ทุนการศึกษาไปในวันนี้อย่างแน่นอนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวต่อไปจะจับมือ
เอาชีมีปี
เดี๋ยวหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน
โอเค
หันหน้าเข้าหากันลูก
ถัดไปไปเลย
จับมือจับมือ
ชีจับปีกกันวันนี้
จับปีกันตื่นเต้นจับปีกัน
แตะปีกกันเลยลูก และภาพที่ทุกคนรอคอยในวันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากัน
รายชื่อที่ผมจะประกาศเป็นรายชื่อถัดไปคือรางวัลชนะเลิศ
ชนะเลิศ
และรายชื่อที่ไม่ได้ประกาศจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ
ชีบิวแล้วชีบิวแล้ว
สำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะครับจะดำรงตำแหน่งนะครับ คนที่นะครับจะได้รางวัล การประกวดลีดเดอร์จากโครงการสร้างฝันปั้นคนเก่งครั้งที่1ของพวกเรานะครับ และรางวัลชนะเลิศ
ดีแก
โครงการสานฝันปั้นคนเก่งนะครับ
ดีแก
ณ คลองเขื่อนอำเภอ ตลาดโอกาสดีอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้แก่ทีม
ทีมอะไรครับพี่บาส
รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม
ทีม
แดงเข้าป้อ
เข้าไป ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอเค แล้วถัดไปขอเชิญอาจารย์พรทิพย์อ้นเกษมขึ้นมอบรางวัลให้กับทีมผู้ชนะเลิศด้วยครับ
ทีมชนะเลิศนะฮะ
โอเคต้องบอกเลยว่าน้องๆทีมที่เหลือเนี่ยไม่ธรรมดากันจริงๆโอเค แล้วต้องบอกเลยว่าท่านกรรมการเหนื่อยกันจริงๆค่อนข้างเครียดกันจริงๆไม่ไหว ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเมืองไทยกันเดียวไม่รู้ว่าจะ คะแนนมันนิดเดียวจริงๆเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเป็นที่หนึ่งได้จริงๆเพราะน้องเป็นที่หนึ่งของตัวเองมาโดยตลอดน้องๆร่วมใจกันทำเป็นทีมงาน
ถูกต้องฮะ
Seed Thailand เป็นเครือข่ายของพวกเราพวกเรารวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ให้น้องๆร่วมกันทำงานเป็นทีมการแสดงออกขึ้นมาเหล่านี้น้องๆไม่ได้แพ้ใครเลยน้องๆชนะตัวเองกันอย่างยิ่งมากๆขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ
โอเค
ขอเรียนเชิญมอบรางวัลรองชนะเลิศนะครับ
โอเคแล้วเราต่อไปขอเชิญคุณ นพธิราหมัดลาขึ้นมอบรางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1ด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับโอเคต้องบอกเลยว่า อันดับหนึ่งเมืองไทย
ขอเสียงปรบมือนะครับบอกว่าน้องๆทุกคนนะคะตั้งใจมากเลยนะครับสำหรับการทำกิจกรรมทั้งหมดนะครับแล้วก็ตั้งใจมากในการทำกิจกรรมทำชุดรีไซเคิลนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญน้องๆทุกทีมนะครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้านะครับเป็นกับทีมงานนะครับแล้วก็กรรมการนะครับในโครงการ Seed Project Thailand ในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ น้องๆทุกคนเลยนะครับทั้งทีมงานทำ ทีมงานช่วงร่วมทำชุดนะครับน้องๆที่มาร่วมกันในวันนี้มาถ่ายรูปร่วมกันได้หมดเลยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าพูดเลย โอเคต้องบอกเลยว่าดิฉันเนี่ยได้มาพาผู้เข้าประกวดออกจาก แก๊สเฮาส์ก็เลยทีเดียวแก๊สเฮาส์เพราะว่าดิฉันเนี่ยมาแอบดูชุดเพราะอยากใส่เพราะว่าจบการประกวดแล้วจะจองชุดไหนแล้วเป็นน้องบาส ดิฉันได้แอบดูแล้วว่าจองจิ้มจิ้มละต่อไปเนี่ยจะขอเชิญเนี่ยผู้เข้าประกวดถ่ายรูปร่วมกับคณะกรรมการ
เดี๋ยว ได้
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายรูปกับผู้ถ่ายรูปรวมกับผู้เข้าร่วมโครงการนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจแล้ววันนี้เราก็ได้ ผู้เข้าประกวดที่เหมาะสมเข้าตากรรมการเป็นที่เรียบร้อยอย่างยิ่งแล้วนะครับ
มาลูกร้อนเลย เดี๋ยวเราถ่ายรูป
พี่บัสจัด position ได้เลยครับตอนนี้น้องๆคนใดสามารถอยู่ตรงที่ส่วนไหนได้เลยลูกโอเคคนสวยเข้ามาได้เลยครับหนูชิดๆกันหน่อยนะลูกนะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โอเคเพราะความน่ารักสมวัยต้องบอกเลยว่า ชุดชิกินซีนดิฉันมากๆเลยค่ะ โอเค
เดี๋ยวว่า นะสวรรค์มาจากขอติดปีก
อ๋อชิขอติดปีกได้เลยกันทีเดียวต้องบอกเลยว่าระยะเวลานี้เดี๋ยวหนูขอ
เดี๋ยวขอเชิญทีมงานทุกคนนะครับถ่ายรูปร่วมกัน
โอเค ต้องบอกเลยว่ารอปีก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะถ่ายรูปกันเลยทีเดียว โอเค ได้ครับได้ครับ โอเคครับ ระหว่างนี้ ระหว่างรอติดปีกแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเรามาสัมภาษณ์ท่านคณะกรรมการก่อนดีกว่าว่า
รู้สึกยังไงบ้างกับการมาเป็นกรรมการในวันนี้
ท่านคณะกรรมการ อยากคอมเมนต์ไหมว่าเครียดแค่ไหนในการตัดสินในวันนี้เขาขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยครับ
ค่ะก็เครียดมากๆถึงกับ ต้องขอดูผลใหม่เลยนะคะคือ มีความรู้สึกว่าน้องๆเก่งมากๆกันทุกคนทุกโรงเรียนเลยนะคะแต่ว่าด้วยความมันพอมันเป็นวัสดุรีไซเคิลโจทย์มันก็คือต้องรีไซเคิลจริงๆเนาะแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของความหลากหลายของวัสดุนะคะที่เข้ามาแล้วก็การออกแบบในชุดที่มันค่อนข้างยากแล้ว present ออกมานะคะก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่า อาจจะขัดแย้งกับสายตาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทางกรรมการก็ต้องบอกว่าเราด้วยความโจทย์มันเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะแล้วก็มันต้องเหลือใช้จริงๆนะคะก็ประมาณนี้ในส่วนของอาจารย์พรทิพย์นะคะกรรมการสองท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผมมีกรรมการอีกท่านหนึ่งนะครับ
ก็บอกได้เลยว่าเมื่อกี้ก็คือแบบโอ้โหตัดสินใจคือยากมากก็คือ 0.5 กันก็มีฮะใช่ เพราะว่าแบบด้วยในส่วนของชุดเนาะก็อาจจะมีหลาย ๆ ชุดที่แบบสวยงามมาก แล้วก็อาจจะโดนใจใครหลายคนเนาะแต่ว่าอาจจะ ยังขาดในส่วนของรีไซเคิลเนาะก็คือแบบบางชุดก็คือแบบโอ้โหเนี่ยอย่างชุดที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะก็จะมีในส่วนของแผ่นซีดีอุปกรณ์ก็คือแบบโอ้โหรีไซเคิลเยอะมาก ๆ เลย แล้วก็แบบชุดอื่น ๆ ก็คือสวยไม่แพ้กันเลยนะครับผมก็อยากให้น้อง ๆ เก็บความภาคภูมิใจนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปต่อยอดตัวเองในอนาคตนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับก็จริงๆแล้วชุดน้องๆทุกคนก็ดูถึงความตั้งใจและความพยายามมาโดยตลอดก็เห็นว่าผ่านมาด้วยการคิดหรือว่าการสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยมาอย่างมากมายเลยจริงๆแต่ว่า ด้วยเกณฑ์การตัดสินต่างๆนี้ก็แอบหนักใจเล็กๆเหมือนกันเพราะว่ามีในเรื่องของความหลากหลายด้วยแล้วก็เรื่องคอนเซปต์การถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ก็มีความหนักใจในบางจุดเหมือนกันด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเชื่อมั่นว่าน้องๆทุกคนก็ทำมาอย่างเต็มที่ก็ขอให้น้องได้ประสบการณ์ดีๆจากกิจกรรมในตรงนี้กลับไปต่อยอดพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ
ว้าวขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับเพราะเป็นคอมเมนต์ให้กับร่วมกับน้องๆนั่นเองครับโอเคให้เราถัดไปเรามาถ่ายรูปร่วมกันก่อนดีกว่านะครับเรียนเชิญคณะกรรมการทั้ง3ท่านเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกับน้องๆก่อนได้เลยครับ
ถ่ายรูปร่วมกันนะฮะ
ทีมงานนะฮะทีมงานนะครับมาได้เลยนะครับเยาวชนซีไทยแลนด์นะครับ
คณะกรรมการเรียนเชิญเลยครับ
น้องๆที่ร่วมกันทำชุดนะครับมากันได้หมดเลยนะครับ มาเลยฮะมาเลยมาเลยฮะมาร่วมกัน มาเลยฮะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ใช่ต้องบอกเลยว่าเรียนเชิญทีมงานทุกคนถ่ายรูปร่วมกันก่อนได้เลยนะครับ โอเค
ฮะน้อง
โอเคน้อง
ๆมาเลยฮะน้อง
ๆลูกน้องๆที่งานเข้ามาได้เลยนะคะใช่จุดประสงค์ของพี่คือให้น้องๆได้มีส่วนร่วมทุกคนเลยนะ
มาถ่าย
เพื่อนๆไปไหนหมดเออเดี๋ยวพี่ไปตามให้เพราะเราจะพูดไปเรื่อยๆนะพี่ขอแค่ไปตามเลยแก๊สเฮาส์กันดีกว่า
ลูกมานั่งได้เลยลูกมา
เป็นภาคสนามแล้ว
มานั่งลงนั่งลงนั่งลง
ในระหว่างนี้นะครับผม FC ของเราก็กำลังจะเป็นตามมานะครับผมสำหรับ
มาได้เลย
สำหรับคนที่ช่วยกันออกแบบชุดนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหโบกมือไปแล้วประมาณ 30 คนหรือเปล่าตรงนั้น
ใช่ครับบอกว่าวันนี้โอ้โหพื้นที่ในการถ่ายรูปต้องใช้เลนส์วายนะครับถ่ายรูปเพราะว่าเราโอ้โหเลนส์ปกติคงถ่ายไม่ได้เพราะว่ากว้างมากตอนนี้
และนอกจากการประกวดดีๆของเราในวันนี้นะครับ ก็แอบได้ยินมานะครับพี่บาสว่าเขามีดนตรีสดด้วย
ถูกต้องครับในวันนี้
ก็คือบอกว่าดนตรีสดของเรานะครับผมก็จะเริ่มประมาณกี่โมงครับพี่ด็อกเตอร์
เป็น1 ทุ่มหรือเปล่า1 ทุ่มกว่าๆ1 ทุ่ม 15ไหม
1 ทุ่มกว่าๆ1 ทุ่ม 15นะครับผมแล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศของตลาดเราก็คือโรแมนติกมากแล้วก็แบบโอ้โหสดชื่นมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ อ่ะยังไงล่ะได้ไหมครับผม สำหรับใครที่ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มาแล้วนะครับ ก็สามารถอยู่ต่อได้นะครับ1 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็จะมีการประกวดแล้วก็ถึงไม่ใช่การประกวดแต่เป็นการร้องเพลงดนตรีสดนะครับผม จากทางนักดนตรีที่ทางตลาดได้ติดต่อมานะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมก็จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ซื้ออาหารอร่อยๆมานั่งทานด้านนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีดนตรีสดด้านหน้าเลยนะครับผมก็สามารถมาจับจองที่นั่งได้เลยนะครับ
นะคะเดี๋ยวท่าแรกนะฮะท่าแรกเรียบร้อยค่ะยิ้มเรียบร้อยค่ะ
ยิ้มเรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะ
ยิ้มเรียบร้อยนะคะ1 2 3 say cheese เย้ต้องบอกเลยว่ายิ้มแย้มแจ่มใส
ต่อไปท่าสองท่าซีนนะครับท่าซีน
ท่าซีนะคะเป็นตัว S นั่นเองเครือข่ายเยาวชน SEED Thailand เด็กๆทำตามพี่ได้เลยนะ
นะ
เป็น
มือขวาด้านบนนะฮะมือขวาด้านบน
ใช่เป็นครึ่งบนและครึ่งล่างมาต่อกันนะเป็นตัว
มาต่อกันนะฮะ
S สื่อถึงต้นกล้าเยาวชนที่น่ารักแจ่มใสอย่างพวกเรานั่นเองนะคะ ยิ้มแย้มไว้นะมองกล้องไว้นะ โอเค มันน่ารักแจ่มใสกันเลยทีเดียวพวกเราวันนี้บรรลุเป้าหมายอย่างยิ่งน้องทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของ
วิดีโอฮะขอวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอดีกว่า ปั้นคนเก่งเย้
สร้างฝันปั้นคนเก่งนะครับ พูดพร้อมกันนะฮะว่า พูดพร้อมกันนะครับว่า สร้างฝันปั้นคนเก่งเฮ้
แล้วก็บ๊ายบายกล้อง
แล้วก็บ๊ายบายกล้องนะครับ
โอเค let's go
สร้างฝันปั้นคนเก่ง
เย้ มาอีกรอบหนึ่งนะเด็กๆขออีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งจะเป็นกล้องเจาะนะกล้องเจาะเข้าไปหาทุกคน
เจาะทีละคนทีละคนเลยนะฮะ
แบบแผ่นๆเลยนะยังไงยังไงยังไง
เหมือนเดิมนะฮะสร้างฝันปั้นคนเก่งนะครับ
1 2 3
สร้างฝันปั้นคนเก่งเฮ้
ต้องบอกเลยว่าฝ่ายสวยของเราน่ารักสุดๆเลยที่ถ่ายรูปไหม
อีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งฮะ Seed Project Seed Thailand ฮะเยาวชน Seed Thailand
โอเคเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งรูปนะคะขออีกสักหนึ่งรูปแช่นะครับ โอเคขอเป็นแบบว่าเร็วไวด้วยความรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมค่ะ โอเคด้วยความน่ารักสมวัยขออนุญาตทุกคนอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งสองสามยิ้มหนึ่งชีด เป็น mini heart mini heart หน่อยนะคะ mini heart แบบน่ารักแกล้งๆเลยอันดับหนึ่งเมืองไทยละหนึ่งสองสามเย้ ขอบคุณทุกท่านครับคุณกรรมการด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาดูกันในวันนี้เลยนะครับ
โอเค ต้องบอกเลยว่า ใช่อันดับหนึ่งเมือง